โห ดอกนี้สวยมากครับสำหรับหัวสิงโตนะโอ้โหสวยมากสวยสวยสวยเลยสวยเลย วู้ โยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V สาม อีกแล้วเองอยู่กับเกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี นั่นเองทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V สามไปด้วยแล้วกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไปด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพีนาศเราก็จะแชร์ไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันครับผมเพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นนะครับมา กลุ่มของเฮียก็ดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะทุกคนมาวันนี้อยู่กับแปะทุน หนึ่งหมื่น บาทจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V สามนั่นเองมาซื้อเลย วันนี้เฮียว่าจะมาทำสูตรอะไรนะ ที่มันหน่วงอะ สูตรหน่วงอะเขาเรียกว่าสูตรหน่วงหรือเปล่าวะหรือว่าจะพูดยังไงวะเดี๋ยวเฮียจะพูดยังไงดีวะที่มันแบบ แกว่งๆเยอะๆแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยทุกคนเออ จะทำได้หรือเปล่าไม่รู้นะมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าอาจจะได้เปลี่ยนคอนเทนต์กลางรายการก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้นะครับ อาจจะได้เปลี่ยนคอนเทนต์กลาง กลางรายการสดๆเลยก็ได้นะ ไปต่อ อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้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 ยทุกคนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่ต้องไม่ตกดำนะถึงจะไปต่อเออถึงจะไปเลยเอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละเออประมาณนี้นะครับ สูตรหน่วงเอ๊ะ กูแค่ชื่อก็งงแล้วอ่ะเออแค่ชื่อสูตรก็งงแล้วอะครับสูตรหน่วง ตั้งต้นหัวไว้สิบสองแล้วกันนะครับเพื่อมันจะไปหน่วงล่าง โอเคตกดำไม่หน่วงอะไรสักอย่าง <laughs> จะมาทำสูตรหน่วงแปะไม่ให้เล่นสักไม้เลยบ่นี่ เอาตั้งหัวไว้ก่อนสิบสองแล้วกันนะทุกคนนะเพื่อมันจะเป็นหน่วงข้างล่าง ข้างล่างเราจะหมุนจนกว่ามันจะเจอหน่วงอ่ะเออหรือไม่เจอก็แล้วแต่ก็ตันยี่สิบอ่ะถ้าไม่เจอ ไปข้างล่าง อ่าละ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 เจอละเจอละทุกคนเจอละเจอละอ่ามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าหน่วงอย่างนี้แหละแต่จริงๆมันต้องหน่วงมากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับมาสิบ สิบสองคูณสิบมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าแต่อย่างที่เฮียเคยแนะนำครับไม่ควรเอา ตัวอ่า หมุนมากกว่าตัวคูณนะ เพราะมันจะไม่ค่อยจ่ายมันชอบมาว่าวทุกคน มาสูตรหน่วงจะได้ผลหรือเปล่า ไม้แรกมาดูกันก่อนอู้จ่ายปลามาห้าร้อย อ่าสวย สวยอยู่ จัดมาห้าร้อยจัดไปต่อ มาต่อไหมพี่ชาย เคปาท้าชิงฉับสวยงาม เอไหลต่อกับคิวปาท้าแถวแรกโอ้ยไม่มานะครับไม่มา อาไม้นี้ไม่ขาดทุนชัวร์ครับ อุ้ยซองแดง เอ้าซองแดงมาไหม ไม่มาฮะ เอ๊บ เคไป เจไหลต่อเจโอเคปาท้าแถวสาม ไม่มีมาแถวสองเสย <laughs> นี่อะไรอย่างชอบมันจริงๆ อ่ากบอบอบแพงอยู่ครับตัวนี้ หมุนสุดท้ายตามซอยค่ายพีจีหรือเปล่านั่นไงเฮียว่าเลย จัดมาพันห้าไม่น่าเกลียดนะทุกคนนะจัดมาพันห้าไม่น่าเกลียดนะ ขอตั้งต้นหัวไว้สิบสองนะครับ โอเค โอเคไม่ได้ตั้งต้นแล้วกูโดนแดกก่อน <laughs> ไป อ่าถือว่าเราทำติดไปรอบหนึ่งนะครับสูตรหน่วงเรานะ เอาละหน่วงละหน่วงข้างบนว่ะ ข้างล่างยังไม่มีตัวคูณเลยไม่ไม่ไปยังไม่ไปได้ไหม โอเคกระตุกนิดนึงนะไม่ถือว่ายังหน่วงมากนะไม่ถือว่าหน่วงมากนะครับ โอเคไปต่อได้ยังไม่แบบแกว่งเยอะเกินนะ โอเคสวยเพื่อน เอ้า สูตรหน่วงสูตรหน่วงเนี่ยขอตั้งชื่อสูตรนี้ว่าสูตรหน่วงแล้วกันนะบางทีมันก็มาบางทีมันก็ไม่มาแล้วทุกคนนะแล้วแต่แล้วแต่โชคชะตาว่าจะเจอหรือเปล่านะครับสิบสองคูณยี่สิบไปถ้าไม่เจอจริงๆมันเจอแต่ข้างบนแล้วแต่ข้างล่างมันแค่คูณแปดไงเฮียเลยไม่อยากเล่นเท่าไหร่นะครับ เอ๊บอืมคูณยี่สิบหมุนตันมาจะจ่ายบอก โอเคสวยดอกนี้เปลี่ยนเป็นเคเอ้าไม่มา ไอแปะนอนช่วงนี้หายากมากนะทุกคนนะ โอ้ยเปลี่ยนเป็นหัวสิงโตใครจะจ่ายให้ล่ะพ่อคุณ <laughs> จัดไปรางวัลก็ตัวสี่ร้อยแปดสิบบาท นี่มาเล่นทุนน้อยๆหน่อยนะครับก็อาจจะน้อยสำหรับบางคนอาจจะเยอะสำหรับบางคนนะครับ อืม นี่เฮีย เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปที่ลงช่วงเที่ยงอ่ะมันจะมีสองเวลานะสำหรับอาแปะเฮียนะจะมีช่วงหกโมงเย็นกับช่วงเที่ยงของอีกวันหนึ่งนะก็เดี๋ยวช่วงเที่ยงเฮียจะเป็นคอนเทนต์ทุนน้อยแล้วกันนะครับ เห็นเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆพี่ๆก็อยากเห็นทุนน้อยกันเยอะนะเดี๋ยวเฮียจัดให้นะเป็นคลิปของ จะลงกลางวันประมาณช่วงเที่ยงของอีกวันหนึ่งนะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวตั้งแต่คลิปเนี้ยพอคลิปนี้ลงปุ๊บคลิปต่อไปจากถัดจากคลิปเนี้ยจะเป็นคอนเทนต์ทุนน้อยยาวนะครับสำหรับคลิปช่วงเที่ยงของอีกวันนะครับ จัดมาแปดร้อยสี่สิบบาทก็เปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยนะทุกคนบางบางคนก็อยากเห็นขาแบบ อยากเห็นแบบทุนต่ำๆบ้างนะครับว่าทุนต่ำเนี่ยเล่นแปะได้จริงไหมเฮีย ก็อ่ะแบ่งเป็นอย่างนี้เลยอย่างที่เฮียบอกนะครับประมาณนั้นเลยหกโมง หกโมงหกโมงเย็นจะเป็นคอนเทนต์ทุนหนักๆหน่อยแล้วกันนะครับส่วนเที่ยงของอีกวัน ก็จะเป็นคอนเทนต์ทุนน้อยโอเคตามนี้นะทุกคนนะ มาจัดมาอีก สองพัน อีกแล้วสวยสดงดงามจริงๆ ไป ตั้งต้นหัวที่คูณสิบสองสูตรหน่วงเราจะเห็นอีกไหมเนี่ย โอเคสวย อย่าเพิ่งมาหน่วงข้างบนไปหน่วงข้างล่างนู่น โอเคแหลก <laughs> แดก แดก แดกครับ สองพันเมื่อกี้เหลือพันเดียวอันนี้คือหมดแล้วนะได้กำไรที่ได้มาจากเมื่อกี้นี้อันนี้คือกำไรจากเมื่อกี้เนี่ยพันหนึ่งเนี่ย ไป สวย ไปเดอข้างล่างกันเลยเจอไม่หน่วงอ่านั่นนั่นมีแกว่งนิดนึงแต่ถือว่ายังไม่หน่วงเยอะนะถือว่ายังไม่หน่วงเยอะนะ เอ๊บเอ๊บเอ๊บโอเครอดอยู่ทุกคน ไปกันต่อเลยวัยรุ่น สวยโรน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  อันนั่นแน่นั่นแน่ถือว่าแกว่งอยู่แต่ยังไม่สุด ถือว่าแกว่งอยู่แต่ยังไม่สุดทุกคน โอ้เลยอยู่รอดไปเลยอยู่ <laughs> เกือบไม่ดีแล้วเกือบหน้าเสียหน้าคือเปิดเลยเมื่อกี้หน้าเปิดเลยอ่ะ หน้าเสียไปแล้วอ่ะนึกว่าจะตกแล้วโอ้มาโอ้หัวสิงโตว้าว ไหลคิวไปต่อสวยสดงดงามโอ้โห ดอกนี้สวยมากครับสำหรับหัวสิงโตนะโอ้โหสวยมากสวยสวยสวยเลยสวยเลย วู้ จัดไปรางวัลก็โตระดับซูเปอร์ สองพันสอง ร้อยหกสิบ บาทเอ้ยสวยนะหัวสิงโตเมื่อกี้นะครับ ว่าสวยเอาเรื่องกันเลยทีเดียวเชียวเข้ามายังไงไม่เคยไม่ไม่ไม่ได้เข้ามาบ่อยนะหัวสิงโตอย่างนี้นะ ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะทุกคนนะ อืมจ่ายหัวสิงโตแล้วไม่จ่ายกูเลยบอก โอเค อืมไม่ยังไม่จ่ายน่าจะไม่จ่ายแล้วหรือเปล่าจ่ายตัวแพงมาโอ้โหติดปลามาใครบอกไม่จ่ายโอ้โหทองแดง เฮ้ยถ้าทองแดงเข้านะทุกคนนะ จัดมาห้าร้อยแปดสิบบาทสูตรหน่วงกูเจอแค่รอบเดียวให้ตายเถอะแต่ได้กำไรนะสูตรหน่วงเฮีย ไม่รู้เขาเรียกอะไรเฮียเรียกสูตรหน่วง <laughs> ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ อืมไหลคิว ปาทัดแถวแรกโอ้ยคิวลงเฉย โอเคดอกนี้สวยงามมากครับจ่ายหัวสิงโตมาถึงแบบ สวยสดงดงามมากนะทุกคนนะ ไป โอ้โหหน่วงอย่างนี้ไม่น่ากดเลยวะ ไม่น่าหมุนวงล้อเลยถ้าเกิดกถ้าหน่วงขนาดนี้เนี่ย หมายถึงเวลาแบบมัน มันไอ้หน้าเกมมันบื้อมันก็ตึ้งมามันแล้วมันก็ตึ้งมาเนี่ยนะทุกคนนะมันจะมีช่วงกระตุกกระตุกหน่อยนะ จะหน่วงหน่วงกระตุกกระตุกนะมันไม่ค่อยน่าจะหมุนเท่าไหร่ เอ้ยสูตรหน่วงออกมาทีเดียวเอง เปลี่ยนคอนเทนต์แล้วมั้งสิบสองคูณสิบสี่เนี่ยเอ้ยสิบสองคูณยี่สิบเนี่ย ไม่ทำแล้วมั้งสูตรหน่วงไงเปลี่ยนคอนเทนต์กันตรงนี้เลยไหมทุกคนนะ โอ้โหไม่เจอจริงนะเนี่ยพอจะมาทำคอนเทนต์หน่วงนี่คือไม่เจอเลยนะครับสูตรหน่วงเนี่ยนะ โอ้โหเหลือจะเชื่อ อ่านั่นนั่นนั่นมาแล้ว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 เออแต่ไงมันก็ตันอยู่ดีไอเวน <laughs> มาตอนตันพอดีมาตอนตันพอดีกดไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ กดไปไหนไม่ได้แล้วนะเออ มามาอยู่มาอยู่ถือว่ามาอยู่นะสูตรหน่วงโอ้โห สวยงามปาทัดไม้แถวสามไอ้กบอบอบลงมาเฉย อ่ะถ้าไม้นี้มีกำไรสักห้าร้อยหรือว่าห้าพันไอ้เอาห้าพันดีกว่านะครับถ้าถึงห้าพันเฮียเลิกกันนะ จัดมารางวัลเมกาเก้าร้อยยี่สิบบาทถือว่ากำไรมันครึ่งครึ่งถือว่าโอเคนะครับ อืมอาจจะไม่ถึงหรือเปล่าเอาให้ถึงพันก่อนไหม <laughs> ก่อนที่จะไปห้าร้อย โอ้ปาทัส โอ้พันเทสโอ้พันสูง เฮ้ยอืมไม่จ่ายแล้วทุกคน เจเต็มระบบ เอ๊บอืม เคไป โอ้ยคิวไม่มีฮะ จ่ายดอกหนักๆมาหน่อย อ้าวโอ้ยยากฮะ โอ้โหยากฮะอย่างนี้ โอ้ยวาวล้วนทุกคน คูณยี่สิบดอกนี้วาวล้วน อืม ปาทัดมาโอ้โห เต็มระบบปาทัด อุ้ยแล้วได้ยิงฉาบอีกหนึ่งทีนะทุกคนคุณเอ้ยโอเคกำไรห้าพันอย่างที่เราตั้งความหวังไว้ไม้สุดท้ายพอดีดอกสุดท้ายพอดีทุกคน สวยงามกำไรมา ห้าพัน นะครับสวยมากดอกนี้ประทัดเต็มระบบกันไปเลยทีเดียวเชียว จัดไปรางวัลก็โตระดับซื้อเพื่อ สามพันเก้า ร้อยแปดสิบ บาทประทัดเต็มระบบอีกแล้วคุณผู้ชม อืมจัดมา ห้าพันหกร้อยยี่สิบ บาทปิดฉากได้สวยงามนะครับ มาปิดฉากห้าร้อยสุดท้ายแล้วกันเนี่ยอย่างเงี้ยหน่วงอย่างเงี้ยไม่ค่อยที่จะน่ากดเท่าไหร่นะวงล้อ แต่มันจำเป็นนะทุกคนนะ เป็นไงล่ะอย่างนี้เฮียบอกเป๊ะ โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี นั่นเองทุกคนก็ตามนี้แล้วกันกำไรมาห้าร้อยครึ่งครึ่ง เอ้ยกำไรมา ห้าพัน ครึ่งครึ่งนะครับกำไรมา ห้าพัน ครึ่งครึ่งนะถือว่าใช้ได้ละเฮียพอละ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ไปด้วยแล้วกันทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวโบกมือบ๊ายบายลาไปก่อนแล้วกันสำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ไว้เจอกันวัยรุ่น